สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Weemon Bansuon พามาอัปเดต น้องจิ้งหรีดนะคะ หรือจิโป่มเนาะ แต่ที่ดูๆเขาเนี่ย มีหลายรุ่นมากค่ะ น่าจะประมาณ หกเจ็ด แม่ได้นะคะ เพราะว่าบางตัวก็เท่านิ้วก้อย บางตัวก็ปานกลางไล่เลี่ยกันจ้ะ บางตัวก็เล็กกว่าเม็ดข้าวอีกจ้ะ นี่มาดูตอนเย็นเขายังนอนอยู่นะคะ ตัวใหญ่ๆนะคงไม่เจอค่ะ เพราะว่าเขามุด เขาลงไปในรู นี่จ้า อันนี้ตัวย่อมเลยนะคะปานกลางวัยรุ่น รุ่นไหนเดีย <laughs> รุ่นเก้าขวบไหม เขานอนนะคะ ธรรมดาก็ไม่อยากกวนเขาหรอก แต่อยากมาอัปเดตให้ ทุกคนได้ชม เนี่ย รู้สึกว่าบางตัวเขากัดกันนะคะ คงจะแออัดนะเนาะ นี่จ้ะ ก็จะเลี้ยงแค่ จะลองเลี้ยงดูแค่รุ่นเดียวจ้ะ นี่ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติดีกว่า เวลานึกอยาก เราค่อยไปขุดเอาให้เขาโตเต็มที่ เขาจะได้ อยู่สบายเนาะจ้ะ พอเลี้ยงในกระถางแบบนี้ค่อนข้างจะแออัด เนี่ย ขอโทษนะจ๊ะ โอ้ยหมดนี้ หมดนี้กันจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้ เดี๋ยวเขาออกไม่ได้ค่ะ ตรงนี้มีลม นี่ดิ นอนปะลูก นอนไหมจ๊ะ อ๋อ นอน นอน ไปตรงนั้นไหมจ๊ะ นอน จ้ะ เห็นไหมคะทุกคน ตัวใหญ่ๆเขาอยู่ในรูจ้ะ เขามุดลงรู เหลือแต่ตัวย่อมๆตัวเล็กๆ อยู่ข้างบน เพราะว่าตัวใหญ่เป็นใหญ่จ้ะ ก็จะค่อยๆนะคะทุกคน นี่ โอ้ย จริงๆก็น่ารักดีเนาะ นี่จ้ะ นอน ไปดูทางฝั่งนู้นจ้ะ จะพยายามมุดเข้าไป คนถ่ายก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าต้อง ตัวเล็ก นี่รูตัวใหญ่จ้ะ ตัวใหญ่เขาอยู่ในรู ก็จะไม่ดูบ่อยเนาะเดี๋ยวจะกวนเขาจ้ะ จริงๆไม่ใช่บอกไม่ดูบ่อยก็ถ่ายไป สามสี่ ครั้งแล้วจ้ะแต่ว่า มันถ่ายลำบากเลย กดทิ้ง ถ่ายออกมาไม่ค่อยสวย เดี๋ยวจะเปิดดูตรงนี้แป๊บจ้ะ เปิดผ้าอบพบอะไรไหม เดี๋ยวนะคะ นี่ ตัวเล็กๆเขากระโดดออกมาข้างนอกก็มีจ้ะ ก็ไม่เป็นไร เอาที่ ตัวไหนอยู่ก็โอเค ตัวไหนไปก็ไป เห็นไหม โอ้ยทางนิ้ว เห็นไหมคะทุกคน ที่ถามในพิชาอะไรวิมลไม่เห็นจ้ะ <laughs> มือมุดอย่างเดียว นี่จ้ะทุกคนเห็นไหมคะ เล็กกว่าเม็ดข้าวอีกนะคะตัวนี้ นี่อยู่ตรงปลายนิ้วนี่จ้ะนั่นนั่น ขยื่นแล้วนะ เล็กมาก ก็น่าจะเป็นแม่รุ่นหลังที่เห็นเขาเอ่อ ขึ้นมาตายข้างบนนะจ๊ะ นี่ ก็เห็นตายไปหลายตัวแล้วหมดรุ่นนี้ก็อย่างว่านะคะ ก็ไม่เลี้ยงอีกถ้าจะเลี้ยงก็คือ ต้องหาพื้นที่กว้างๆนะคะให้เขาเลี้ยงให้เขาได้อยู่สบายเนาะ เอาเข้ามาเลี้ยงก็พยายามเลี้ยงให้สบายที่สุด ดูแลให้ดีที่สุด ในช่วงที่ว่ายังเลี้ยงเขาอยู่ นี่จ้ะ เขาจะอยู่ตามใบไม้ กิ่งไม้มุด นี่จ้ะโอ้ยนั่นนั่นนั่นตัวเล็กๆมุดรูไปนู่นแล้วจ้ะ ตัวเล็กมากอ่ะ โอเคค่ะทุกคน ก็ ก็จะเห็นไม่ค่อยเยอะจ้ะ นี่อย่างว่าตัวใหญ่ก็อยู่ในรูจ้ะ อ่ะ ปล่อยให้เขานอนจ้ะ ประมาณอีก เดือนเดือนเดือนครึ่งแล้วจ้ะก็จะมาอัปเดตให้ดูใหม่